สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะฮะติดตั้งตัวเตะฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ ของเธอมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ ของเดิม ฝาท้ายไฟฟ้ามีมาอยู่แล้วนะ อันนี้เพิ่มชุดเตะเข้าไปนะครับ แบบนี้ฮะ อันนี้เตะเปิดนะฮะ เดี๋ยวดูเตะปิด เรียบร้อยฮะ เตะปิดและเตะเปิดนะครับ ของเดิมมีโช้คฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานอยู่แล้ว สามารถที่จะอัปเกรดระบบนี้ได้เลยนะฮะ สามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะฮะ อีกทีฮะ ลองดูฮะ เตะปุ๊บ นี่ฮะ ผมเดินเข้าไปใกล้นะฮะ เพื่อเตะนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเดินเข้าไปใกล้ทีนึงดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ผมเตะอีกทีนะฮะ นะครับ เตะฟึบ เรียบร้อยครับสำหรับใครที่สนใจที่จะอัปเกรดระบบนะฮะ inbox สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ